แดงยี่คือ ผู้มากสีนะแต่ว่าสุกแล้ว เทลงไปเลย
ปาดที่โทษพี่น้อง เออสวยงามครับ สวัสดีครับพี่น้องพอกันกับจานหมูมุมลืออีกแล้วครับมื้อนี้ถือว่าเบิ่งครับมื้อนี้ครับลาบเป็ดครับวิธีการลาบเป็ดของสร้างเปียก
สร้างสอมรถนะครับแต่ว่า เมนูรังสรรค์
นี่ครับลาบเป็ดอีกแล้วครับมื้อนี้
ซ่องยังก็
มุมลือ Channel
มุมลึกแชนแนล สูตรสูตรบางปะกง
สุดบ้านปะกง ตอนแรกกันยังก่อนครับ
ตอนแรกก็ขาเป็ดตะก่อนแล้วครับขาเป็ดตะก่อน เอาเลือดเอาเอาเลือดมันเอาเลือดมันซะก่อนคำแรกเลือด
สูตรหนังกรอบครับพี่
หนังกรอบ
เออ
ขั้นตอนต่อไปก็แก้ไขซะก่อน
เดี๋ยวตักจะครับ
เดี๋ยว ทอดทอดให้หนังมันกรอบก่อนวิธีการง่ายๆแต่ว่าอย่าลืมสุรส สุรสนี่ขาดบ่ได้ ถ้าขาดสุรสไปเนี่ยบ่ได้ นี่เริ่มกรอบแล้ว
หัวใจของลาบเป็ดคือผงชูรส
ถูกต้อง เดี๋ยวจีเดี๋ยว เอาหนังออกก่อนบัด หนังกรอบแล้ว
โอ้ยอย่าเบ้าเรื่องนี้มันกุ้ม ตอนนี้เขาโทรมาอีกแล้ว เขาจะไปยืมน้ำจานก็เพิ่มจะ
ลาบเป็ดสิบแปด อี พี แล้วครับมุมเลือด Channel
ห้องก็ใส่เกิดเพิ่นหมด
ขั้นตอนต่อไป เนื้อ
ลงไปพัดเลยครับ
ล้วนเนื้อ ทอดเนื้อให้ พอสุก บ่ต้องให้มันกรอบเนื้อ ทอดข้าวเดียว
คือล้วนเนาะ
แมน
พัดเนื้อพัดเป็ดเออหอม นี่เนาะ
นี่สำคัญเลยบาดนี้ก็ ตำ กระเทียมกับหัวหอม ลงไปจักน้อย มันสิดับกลิ่นเผ็ดนะ
สูตรได้เหรอสูตรบางปะกง
สูตรบางปะกง ตะกี้ผมอยู่หุ่นนะ
จะเรียกยังอยู่เลยกี่เป็นเป็นกุ๊ก
บอ ที่รถปาก
ที่รถบ้าน
เห็นก็เห็ด เห็นก็เห็ดคือเป็นตาแสบเลยสนอก เรามาลองมันแบบโอ้ยสุดยอด
โอ้หอมใครวะ ยังเบิ่งพี่น้อง เนื้อเป็ด
เดี๋ยวยังไงมัน มังๆแล้ว เนื้อ กลมๆเลยเดี๋ยวกัน ตรงเลย บ่ต้องให้มันสุกครับ มาให้มันนิ่มๆอันนี้ต้ม ต้มสูตร
สูตรได้อีกครับนี่
ต้มสูตร
บางปะกง
เลยไปหั่นน้อยนึงชะเชิงเช่า
แปดริ้ว
แปดริ้ว ต้มแปดริ้วตัวนี้ แล้วเริ่มว่าน้ำซุปนี่ต้องให้มันเข้มข้น ขาดบ่ได้
ขาดว่าได้คือหยัง
สุรสสุรสขาดไปเลยคือสุรส
ใส่หอดมาเขาได้สูตรบางปะกง
นี่มันเริ่มเริ่มจะเคี่ยวเคี่ยวให้กระดูกมัน
หวานน้ำซุป
หวานน้ำซุป เดี๋ยวกัน ปรุง ได้การเลยบัด ใกล้แล้วอ่ะใกล้ใกล้สิ ได้การแล้วนี่ สีมันเริ่มจะ เริ่มจะบ่มีสีแดงแล้ว หอมเนี่ยบัดนี้หอมเนี่ย หอมไป ตำกระเทียมกับไอ้หัวหอมใส่จังหน่อยมันก็สิ บ่มีกลิ่นเป็ดเลย ล้วนใส่กันแบบนี้แหละ แต่ว่าเลือดสุกแต่ว่าสีจะแดงแต่ว่าต้องมักไว้นี่ไข่ไปจังหน่อยตอนลวก มันยังสีสีบ่ตาย
ครับผม
สีมันยังสีแดง
นี่นะครับสูตรบางปะกงครับถารับชมครับถาติดตามรับชม สออกมาหน้าตาเป็นแนวใดครับ ตอนนี้พัดมาแล้วสามชั่วโมงนะครับเนี่ยพอท่านสุก
เปลี่ยนสีจากสีแดงแล้วเป็นสีขาว พอประมาณในการปิดเตาแก๊ส
ครับผม
แน่แน่แน่ โมเมนต์ โมเมนต์เริ่มข้าวแน่ละบ่นี่เชฟนี่เริ่มข้าวแน่ละเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเนี่ยแก้ข้าวมาแน่ อาจารย์
ใส่ยังครับนี่
พี่น้องคือจะโหยแล้วใบม่อน บิดเลยดิ ครับ น้ำซุปนี่ ห้วยเต็กก็ใส่ใบชาไปนี่ บ้านเฮามันปลูกชาบ้านใดก็เลยเอาใบม่อนซะก่อน ยอดม่อนนอนๆนี่ดึงลงโลด แก้ว
นี่ครับต้มเป็ดนะครับสูตร แปดริ้ว เลยบางปะกงอีก
ครับไม่น่าก็ดู
แต่ลาบเป็ด
หากินอยู่แถวสาเซิงเศร้านี่ละ
แต่ว่าลาบเป็ดนั่น
สูตรบางปะกง
สูตรบางมะกง อย่าลืมนี่
กันมีบ่มี
หาผักชี
กันบ่มีเขายาว
ลงน้อยนึง
มันบ่น้อยแล้วครับขั้นปาน
มันยังกี่หอม
รากบักชี
บ่มีเตอเขาบอกป้อนปลาขาวก็ตื้อเขาวัดแหละ
แต่ว่าคาก็ไม่ไข่อย่าลืมเด้ ส้มนี่ต้องจวดเลย ลงหลายๆแห้งดี น้ำซุปมันยังนี่หอม
ที่มึงเชฟ
หอมนี่นี่ ของน้ำนี่ งวดงวดมันแน่
แจ๋ว
สุดยอดครับพี่น้อง
เนี่ยเดี๋ยว
คือน้ำลายแล้วครับ
ได้การเลย
โอ้ยเดี๋ยวมาท่าเราเนี่ย
เหลือแต่ตัก
ตักเสร็จด้วย
ตักได้สวย
ต้มเป็ดครับต้มเป็ดสูตรบางปะกงโอ้แม่นต้มเป็ดสูตรแปดริ้วลาบเป็ดเองสูตรบางปะกงครับพี่น้อง
มาแต่เขาละมอง
มาแต่คนละหม่องแต่ว่าอันบ่ท่านมีนอกจากสมุทรสาคร
ยัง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  อันตรายแถวนั้น
อันตราย
แต่แถวห้างบ่มีปัญหา อ้าวโดยการเลยบาดนี้เอาเริ่มปรุงได้บาดนี้ เดี๋ยวขั้นแรกก็ต้องแก้ไขซะก่อน ในการ ชูรส บ่ต้องใส่หลายดอกใส่จักซ้ำนี่ล่ะ
ว้าว มันปลุกสุรสหรือปลุกเกลือสร้างเปียก
ชูรสชูรส
ประกาศอยู่เรื่อยเนี่ย
โอเค
สัตว์
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วต้องคั่ว ใหม่ๆเนี่ยมันยังแซ่บ ยังหอม ใส่หลายมันสิแคนใส่จักหน่อย โอเค อย่าลืม น้ำปลาน้ำปลา
แอบยิงกระถามเลยตีกระถามเลยมีที่ไหน
เดี๋ยว อย่าลืมนี่ พริกไทยพริกไทยเม็ด พริกไทยเม็ด
ใช่เม็ดมันสด
เขาต้องขูดลงจังหน่อย ขยี้ขยี้ขยี้ลงจังหน่อยมันจะเป็นเม็ดลง บัดยามโซดเข้าไปเดี๋ยวว้ายผักนี่ก็ลงมาเลย
เครื่องหอม
เครื่องหอม
ยางออกไปไหนทุกคนละ
มีต้นหอม สะระเน เลื่อนผักเถิมบ้านเฮาเอิ้นผักเถิม ได้มาแล้วพี่น้องพริกผง ใส่จักจวดๆจักหน่อยมันยัง สุดยอด สองมาเลยเนาะ บักนาว บักนาวนี่ต้องปาดให้มัน เป็นเฟียงเนี่ยมันยังบีบได้
ปาดยังไงปาดผมเป็นเพียง
งวดลงเลยวัน
โอ้หอมครับพี่น้องเอ้ย
การ คนยังน้อยได้บัด ม้อนเหลียวได้พี่น้องม้อนเหลียวได้นี่ อันนี้คือปรุง เบื้องต้นนี่คือ เริ่มสิเขาขั้นตอนต่อไปคั่นเลือด เลือดในซุกแล้วแต่ว่า มันจะยังเป็นสีอยู่
ที่เห็นหน้า
เฮาลวกไว้แล้ว คั่นไปเรื่อยๆคอยคั่นไปคือคั่น
ขันหยังขนม
คั่นนมนะ จวดไปเรื่อยเห็นบ่สีมันเริ่มสิ สีแดงแล้ว
แต่ว่าสุกแล้วแม่นบ่ครับนี่
แต่ว่ามันสุกแล้ว
โอ้คักคักคักครับพี่น้อง
สุกร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสุกนั่น บ่แม่นดิบแต่ว่าสีสีสันนี่ซื่อ
ไข่ลาบลู่ทางภาคเหนือเนาะ
แม่น
แต่ว่านี่คือเลือดแปลงนี่เนาะเขาเอิ้น
เลือด เลือดเขาเอิ้นเลือดหยัง
ลาบเลือด
ลาบเลือดลาบเลือดเป็ด ถ้าใส่เลือดนี่โอ้ยสุดยอด
เน้นย้ำครับสูตรบางปะกง อ่า
เดี๋ยวบ่
ขันใบตะไคร้สุดยอดครับพี่น้อง
อันนี้เอามาเฮ็ดน้ำตก ใบตะไคร้ ใส่ต้มครับ แดงนี่คือ ผู้มักสีนะแต่ว่าสุกแล้ว เทลงไปเลย
ปาดดิโทษพี่น้อง เอ้ยสวยงามครับ
คนเข้ากันบัดนี้ จัดไปบัดนี้จัดไป เรียบร้อย เอาสีมันนี่ซื่อนี่สีมันยัง จึงคืงเลย แต่ว่า ผู้มัก แต่ว่าลาบเป็ดมันต้องลาบเลือดมันยังแซ่บ ถ้าลาบธรรมดาน่ะบ่แซ่บลาบ ขาวๆมันยังมีสีสัน หนัง ทอดกรอบๆอย่าเพิ่งเอาลงมาลงตอนที่สิตัก
นะ
เอาลงตอนนี้เลยมันจังสิได้กรอบ
ลงตอนเสิร์ฟเนาะ
แม่น เรียบร้อย
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ฝีมือสร้างเปียกครับ ทั้งสมรสทั้งเอ็ดลาบเป็ด
เอา อาจารย์ซิม
ขออนุญาตด้วยครับพี่น้องจะค่ำนะครับ
เดี๋ยววะ
ก็ สมมาใส่บักนาวเพิ่มอีกจังนะครับ
บ่พ่อบ่
บอกว่าบักนาว
จังหน่อยเนาะ
ตาแซ่บแล้ว ถ้าผมมักสมจังหน่อย
โอ้ย
สูตรบางปะกงครับพี่น้อง แซ่บ จังสีเลย
เอา
ต่อครับเบิ่งสร้างเปียกต่อ
ครับ
เพิ่มหน้าของวีครับ
เอาเพิ่ม เพิ่มส่งให้เพิ่นอีกหน่อย โอเค
โอ้ตามใจสั่งกันเนาะรสชาติ
คักแล้ว แต่ว่าอย่าลืมบาดนี้ รายการแรกบาด จวดเลยพี่น้องจวด เตรียมตัวโลด
ผักมันสีครับใส่แบบนี้เลย
ผักกาดหินผักกาดหิน
วาซาบิวะ
วาซาบิอีสานบ้านเฮามันต้องผักกาดหิน
เออสุดยอดครับ
อ่ะต้มบัดนี้ต้ม ต้มนี่ เลยบางหมากกงมาหน่อยนึง
ต้มแปดริ้ว
แปดเดียว ต้องต้องเคี่ยวน้ำซุปให้มันเข้มข้น มันยังสิได้รสชาติ
ลาบเป็ดเนี่ยต้องมาคู่ครับต้มเป็ดเนาะ
แม่น
โอ้หอมใบกะเพราครับพี่น้อง สุดยอดครับฝีมือเนี่ยครับ เชฟมือหนึ่งนะครับอีกมือหนึ่งขาด
โอ้ย อย่าว่า
เดี๋ยวเชฟมือหนึ่งเนี่ยอีกมือหนึ่งมาใส่มือหนึ่งขาด
แต่ว่าต้มเนี่ยอย่าลืมเด้อ ตัวนี้แหละตัว สิไปหา แนว ต่อ ตีนมัน
สุดยอดครับฝีมือสร้างเปียก
ข้าวข้าวข้าว โอเคครับซิมมือนะนิดหน่อย
สุดยอดสุดยอด ฝีมือของท่านที่ซิมอยู่
ลึกสร้างลึก
นี่นี่
ลึกสร้างลึก
ตอนไตมัน
ลึก
อย่าลืมนี่นี่
พริกไทยสดอ่า
เดี๋ยวเด้อโทษที่ หูดลงก่อน
กัดตับก็ได้ กัดห่วงเลยก็ได้พริกสดเดี๋ยวนี้ข้างเฮ้ยเฮ้ย
ใส่น้อยนี่
ว้า ผักแพรวอยู่ไสล่ะผักแพรวแล้วมาใส่เขามีผักแพรวมาใส่
โอ้สุดยอด
ผักแพรวตาอยู่เฮือนนี่โอ้ยว่ะ
เปียกก็พอแล้ว
ลาบเป็ดสร้างเปียกสุดยอด
แซ่บครับพี่น้อง